เครื่องของก็เป็นคนเวียดนามแน่คนลาวแน่ปนกันในตลาด
โอ้
แต่ส่วนหลายธุรกิจเมียงค้าขายกันกับพัวพันกับ
ว่า
พ่อแม่พี่น้องชาวเวียดนามหัน
โอ้
เพราะว่าชายแดนเด้
เนาะ
คล้ายๆกับอยู่ฝั่งแคมของกับติดๆไทยเนาะเออค้าขายกันแบบนั้นทางเฮาค้าขายกันแบบนี้
แม่น แม่น แนว
มันน่ะมีชายแดนติดต่อกับเวียดนามทางนี้เนาะ
เออ โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่าน ที่ได้เข้ามารับชม ทางช่องของบ่าวสุขก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮาจงอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็ง เด้อพี่น้องเอ้ย ทางบ่าวสุขก็ได้ถือโอกาส ไปหาถ่ายบรรยากาศหมู่บ้านชนบทให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมนำกัน ว่าหมู่บ้านชนบท อยู่ทางนี้มันเป็นจั่งใด หรือว่ามันคือกันบ่จั่งซั้นเนาะ พ่อแม่พี่น้องเฮา ถ้าว่าไผได้เบิ่งได้ชมแล้ว ก็ขอ ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ทางบ่าวสุขเป็นกำลังใจสร้างคลิปต่อๆไปในเด้อพี่น้องเอ้ย เนาะ เจ้าตอนนี้ทางบ่าวสุขก็ กำลังเดินทางขึ้นไปพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้ทางบ่าวสุขในเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าตอนนี้ทางบ่าวสุขและทีมงาน กำลังเดิน ฮอดตลาดเซโปนพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่ายังบ่ฮอดในหมู่บ้านชนบทพี่น้อง เป้าหมายคือสิไปหาทาง บ่าวจ้อยพี่น้องเอ้ย ว่าหมู่บ้านเพิ่นเป็นจั่งใดพี่น้องโอเคพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปชมนำกันได้ ก่อนอื่นทางบ่าวสุขก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะ ที่รับชม หรือว่ารับฟังทั้งช่องของบ่าวสุขแต่ ต้นจนว่าจบพี่น้องเอ้ย ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งพี่น้องเอ้ยเนาะความเจ็บอย่าสุได้ความไข้อย่าสุมีเด้อ คิดจึงได้ก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา โบดสู่ผู้สู่คนพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้เราก็ได้เดินเข้ามา ยับหม้อเจ้าจันกันเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ยช่องซีเมนต์หมู่บ้านนี่ และบ้านนี้พี่น้องเอ้ยช่องซีเมนต์แท้แน่นอน ทางบ้านบ่จอยก็ได้ เอามาไกลพอสมควรแล้วเด้ก็จังว่าเนาะ อ่ะสบายดี
เจ้าสบายดีเด้อ
สบายดีสบายดีเช่นกันพี่น้องเอ้ยโอ
มากันหลาย้
พี่น้องเนาะ มาเห็นมือแรกแห้งมาเนาะทั้งทั้งบ่าวจอยชนบทพี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้อง อ่ะสบายดีสบายดีโอ้เพิ่นรอนะพี่น้องเอ้ย
สบายดีหมดทุกคนเนาะ
เจ้าพี่น้อง
ไกลหลาย
ไกลไกลพอสมควรพี่น้องเนาะโอ
ไกลไกล้วะ
อืม
บ้านเจ้าเองวะเนี่ย
โมเมนต์ได้บ้านน้องอยู่ชายแดนผู้ใด
โอ
อันนี้บ้านน้องคำ
้
วุ้นยับแลนไก่มันพูดอีกประมาณ ประมาณสิบลักนี่แหละหอดบ้านน้องค่ะอีก้สิบลัก
โอ บ้านเพิ่นไกลเติบเนาะ
แต่นี่ก็ยังว่าไกลสมควรแล้ว
ออกแต่บ้านบ้านนั่นบ้านฮึกนี่ไปบ้านน้องเลยยี่สิบลักแบบนี้
โอ
แลนซื้อมันเอ้ยอายไก่
้
อันนี้น่ะบ้านฮึกบ่นี่
ไปแล้ว เดิน
โอ้
โอ้
หมู่บ้านฮึก
สบายดีสบายดี
อันนี้บ่ผู้ที่มาหา
โอ้โห
เป้าหมาย
ยันอัดโป๊พื้นเฮือนแหละ
โอ้พี่น้องเอ้ย
โป๊พื้นเฮือนแหละ
บ่จอยคนดังแล้วนี่นะ
บ่จอยชนบทบ่
บ่ได้ดังดอกธรรมดานี่แหละ
แม่น
ซื้อซ่องเพิ่นน่ะไหน
เคยเห็นแต่น้ำซ่องเพิ่นเนาะ
แม่นบัดนี้มาเห็นตัวจริงแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่จอยน่ะอยู่หมู่บ้านใดก็
พออยู่บ้านแดนสวรรค์
บ้านแดนสวรรค์
บ้านแดนสวรรค์อ่าเพิ่นว่า อ่าชายแดนชายแดนบ้านชายแดน
บ้านชายแดนต่อกับบ้านนั่นพุ่นบ่
เวียดนาม
เวียดนามเลย
อีกสองกิโลก็ย่างความฮอดเลยนะ
โอ
สองกิ้โลก็ยังขอมฮอดเวียดนามเลย
มันจะมีแต่มีด่านสากลเด้มีด่าน
โอ
โอ
สากล้
้
แต่ว่าไปพุ่นแล้วมัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมัน ชาวเวียดนามอยู่หั่น
นามเลย
โอ้
เขามาขายเครื่องขายของอ่ะนะ
ชาวเวียดนามลงมา
โอ้
อ่า
เนาะแถวนั้น
ก็คือเฮาเฮาไปหั่นน่ะย่างไปดินไปเที่ยวก็ได้บ่
บ่ได้แล้วมันมีด่านเด้มีด่าน
มีด่านเพิ่น
เออต้องเฮ็ดหนังสอบหนังสือไป
แต่ว่าเฮา เฮาไปดินไปดินไปเที่ยวแถวแถวฝั่งทางนี้ได้เนาะ
ได้ได้มันจะมีตลาดตลาดตลาดอยู่ในหมู่บ้าน
โอ
เขาจะไปเห็นตลาดเดี๋ยวนั่นแหละ
้
ตลาดมีคนมาขายกะ
บ่ว่าเฮาสิข้ามพุ่นบ่ได้เนาะเฮาต้องมีหนังสือข้างในเด้
เครื่องของก็เป็นคนเวียดนามเนี่ยคนลาวเนี่ยปนกันในตลาด
โอ้
แต่ส่วนหลายธุรกิจเมียงค้าขายกันกับพัวพันกับ
ว่า
พ่อแม่พี่น้องชาวเวียดนามหัน
โอ้
เพราะว่าชายแดนเนี่ย
เนาะ
คล้ายๆกับอยู่ฝั่งแคมป์ของกับติดๆไทยเนาะเออค้าขายกันแบบนั้น
แม่น แม่น แมว
ทางเฮาค้าขายกันแบบนี้
มันน่ะมีชายแดนติดต่อกับดาวเวียดนามทางนี้เนาะ
เออ
แม่นแหละ
โอเคบ่จอยเอ้ยบาดนี้จักสิว่าจังใดไปทางใดต่อบาดนี้
แม่นทางเฮาพัวพันกัน
หน้ามาทาง
มีแต่พึ่งพาใส่บ่จอยได้มาฮอดพี่แล้ว
อีกเทื่อนึงว่าซั่นเด้โดย แม่นเออ
มาฮอดจอดถึงก็มีแต่
เพราะว่า
มาฮอด
อาศัยบ่จ้อยเนาะ
ฮอดเขตบ้านเพิ่นน่ะเด้
โดย
มาฮอดถิ่นเพิ่น
โดย
พาเราความเป็นอยู่ของอ่าชาวบ้านในหมู่บ้านนี่แหละเนาะ
โดยโดย
โดย
ส่วนสาวๆกับเบิ่งนี่แหละสิได้พ่อบ่
แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
สาวเท่านี้บ่คือเขตอ่าทั้งไซโนพ้นเนาะเขตพ้นเออสาวตัวนี้
บ่ โอ้สิ
ทางนี้
เขา
แตกต่างกันเนาะ
งามกว่าเนาะ
เออ
คนคนขี้อายนะเขตนี้นะคน
<laughs>
เออ
โอ
ขี้อาย
โอ้เพิ่นอยากอายแน่เนาะทางนี้เนาะ
้
แม่น
สังคมบ่คือกันแน่เออ
วิถีชีวิตเนาะวิถีชีวิตแบบบ้านๆเฮาเนี่ยเนาะ
แม่นแม่นแม่นตำเข่าเด้ตำเข่าพัดเข่าแบบนี้
โอเคพี่น้องเอ้ยบัดนี้น่ะสิมีแต่ทางบ่จอยเพิ่นสินำหน้าพาทางพี่น้องเอ้ยรอชมหมู่บ้าน
จ้าโอเคเนาะเอาสบายดีไปเบิ่งไปส่งน้องกันอีก
ขอบใจเด้อบ่จอยเด้อ
พี่น้อง พี่น้องปองป่ายเนาะมื้อนี้ทางบ่สุกก็ได้มาเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องไกลพอสมควรพี่น้องเอ้ยเนาะมาทางปี ใกล้ชายแดนเวียดนามพี่น้องเอ้ยว่าซั่นนะ อยากให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะได้รับชมรับฟังแล้วก็เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ วิถีชีวิตทางบ้านบ้านพี่น้องเนาะโอ้ พี่น้องเอ้ย โอ้ตำข้าว พี่น้องเอ้ย เข้าให้ว่าตำนี่ โอ้ บ่ได้เฮ็ดแบบให้นาบ่
ก็บนนะ
บ่มีให้มีนาเฮ็ดให้เอาเนาะ
เออ เออ อืม
เฮ็ดให้เฮ็ดนานี่ได้ปีนึงจักสอบนี่เฮ็ดให้นี่
ก็ซองซอบ
สองสอบโอ้มันสิกุ้มอยู่บ่ล่ะ
ก็กบ
บ่กุ้ม
อืม
บ่กุ้มเลยสิพากันไปหาหยังต่อนี่นะ โอ้ ฮะ
หมดโนเก็ต ได้ซองซอบ
ได้สองสอบหนึ่งเนาะ
อืม
โอ้ครอบครัว ครอบครัวนี่มีมีกันจะคนสิบคนพุ่นนะ
สิบคน
โอ้สิบคนกิน บัดบดข้าวเลยสิพากันไปหาหยังต่อบัดนี้หาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่
ได้เฮ็ดหยัง
โอ้ไปหาคอต่อบ่บัดนี้คอเอาบ่เข้านะ
เออคอ
ไปคออยู่แถวออกนอกทางพุ่นบ่ล่ะ
อ่องกล้วย
โอ้ไกลเติบพี่น้องี
ห้าป
โอ้
ได้เฮ็ดหยัง ลำปลา อ่องปีซื้อข้าว
ใช่นั่น มาทางไหนเด้วะ
โอ้
เพิ่นมาแต่สวนพี่น้องเลย สวนเพิ่นก็อยู่ภาคซีภาคนั้น นี่ก็คือสัมภาระ
เนาะ
สวัสดีเดินทางตลอดปลอดภัยเด้อ
กลับกันเด้อบัดนี้เด้อเจ้าเช่นกันว่าซั่นเนาะเจ้ามื้อหน้า
ดีได้เด้อเดินทาง
มีโอกาสได้มาเยี่ยมยามถามข่าวกันคือเก่าเนาะ
ทางตลอดปลอดภัย
เจ้าโอเคพี่น้องเอ้ย อำลาพระจากเพิ่นซะก่อนพี่น้อง
โอกาสหน้าพบกันใหม่เนาะ
เจ้า
เดินทางตลอดปลอดภัยเด้อ
โอเค บ่าวสุข ก็สิได้เดินทางกลับบ้าน สะก่อนพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามให้ทางบ่าวสุขเป็นกำลังใจสร้างคลิปต่อๆไปในเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ พอมีกำลังใจ ให้พ่อแม่พี่น้องเฮา ได้เบิ่งได้ชม ไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะทางบ่าวสุขก็ได้ มาวันนี้บ่าวสุขสิ ได้อำลาพาจากพี่จากน้องเมื่อสก่อนขอกล่าวคำว่า สบายดี